เมื่อ 3 ปีก่อนจ่าสิบเอกบ๊อบลีสแวกเกอร์สไนเปอร์ฝีมือดีของนาวิกโยธินสหรัฐถูกมอบหมายให้ทำภารกิจร่วมกับเพื่อนของเขาดอนนี่ซึ่งทำหน้าที่คอยบอกทิศทางลมและชี้พิกัดตำแหน่งของศัตรูให้กับบ๊อบ
Sarah's headed off to nursing school next month. It's beautiful.
สำหรับทั้งคู่ภารกิจนี้ไม่มีอะไรยากก็แค่การกำจัดขยะที่พยายามจะเข้ามาก่อกวนการเคลื่อนพลของทหารอเมริกาที่กำลังจะเดินทางไปรับทหารที่อยู่อีกตำแหน่งหนึ่งให้ปลอดภัยทันทีที่ศัตรูเริ่มโผล่ออกมาบ๊อบจึงเหนี่ยวไกสไนเปอร์อย่างที่เคยทำมาเป็นหมื่นๆครั้งใส่พวกมันอย่างแม่นยำ แต่ละนัดที่ยิงออกไปไม่พลาดเป้าเลยสักครั้งราวกับว่าบ๊อบสามารถควบคุมกระสุนทุกนัดของตัวเองได้ทว่าเมื่อภารกิจเสร็จสิ้นและกำลังจะถอนตัวจู่ๆกลับมีศัตรูอีกกลุ่มหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมาอย่างไม่คาดคิดบ๊อบจึงรีบยิงสกัดพวกมันเอาไว้อย่างฉุกละหุกจนทำให้ศัตรูเริ่มรู้ตำแหน่งและยิงสุ่มเข้ามาในพื้นที่ซุ่มโจมตีของทั้งสองคนในตอนแรกดูเหมือนทั้งสองคนจะรับมือไหวเพราะพวกศัตรูอยู่ในจุดที่เสียเปรียบและแทบจะทำอันตรายอะไรทั้งคู่ไม่ได้เลยแต่ทันทีที่พวกศัตรูเริ่มหยิบอาวุธหนักออกมาใช้ทั้งสองคนจึงเริ่มรู้สึกถึงอันตรายเพราะมีโอกาสสูงมากที่ทั้งคู่จะถูกลูกหลงจากปืนใหญ่ที่ยิงสุ่มเข้ามาเมื่อต้านเอาไว้ต่อไปไม่ไหวแล้วทั้งสองคนจึงเริ่มวิทยุไปขอกำลังเสริมจากกองบัญชาการโดยขอร้องให้รีบนำยานพาหนะพร้อมกำลังทหารเข้ามารับพวกเขาเดี๋ยวนี้แต่ทว่าคำขอของทั้งคู่กลับถูกปฏิเสธเพราะผู้บัญชาการมองว่าการส่งทหารเข้าไปอาจจะทำให้สูญเสียกำลังเพิ่มดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะยอมสละแค่2ชีวิตดีกว่าเมื่อรู้ตัวแล้วว่าถูกกองทัพลอยแพทั้งคู่จึงจำเป็นต้องช่วยตัวเองและหาทางรอดไปจากขุมนรกนี้ให้ได้แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์จะยิ่งแย่ไปกันใหญ่เพราะตอนนี้ศัตรูเริ่มส่งฮอเข้ามาโจมตีจนทำให้ดอนนี่ถูกคมกระสุนเจาะทะลุร่างกายจนตายถึงแม้จะต้องมาสูญเสียเพื่อนรักไปต่อหน้าต่อตาแต่นี่ไม่ใช่เวลามาเสียใจเพราะเฮลิคอปเตอร์กำลังจะหันหัวกลับมาโจมตีบ๊อบต่อเป็นรายที่2บ๊อบใช้เสี้ยววินาทีที่เหลืออยู่เพ่งสมาธิและยิงไปที่เฮลิคอปเตอร์ลำนั้นหลายครั้งแต่ก็แทบไม่สะทกสะท้านเขาจึงเปลี่ยนเป้าหมายยิงเข้าไปที่ใบพัดอย่างจังจนทำให้หอเริ่มสูญเสียการทรงตัวก่อนจะเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ขึ้นทันที3 ปีต่อมาบ๊อบได้ขอลาออกจากกองทัพเพื่อปลีกตัวมาใช้ชีวิตอย่างสันโดษอยู่บนเทือกเขาเล็กๆกับหมาแสนรู้ตัวหนึ่งทว่าในวันหนึ่งจู่ๆกลับมีเจ้าหน้าที่ 2-3 คนเดินทางมาที่บ้านกลางหุบเขาของบ๊อบอย่างผิดสังเกตหนึ่งในนั้นคือพันเอกไอแซคจอห์นสันเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ CIA ที่แจ้งว่าสาเหตุที่เขาต้องถ่อมาถึงที่นี่เพราะอยากจะเสนองานให้ทำในตอนแรกบ๊อบค่อนข้างปิดกั้นตัวเองเพราะเขาไม่อยากจะกลับไปเข่นฆ่าใครแบบเมื่อก่อนอีกแล้วแต่หลังจากที่ไอแซคสัญญาว่างานนี้มือของบ๊อบจะไม่เปื้อนเลือดเลยแม้แต่หยดเดียวเขาจึงอนุญาตให้ไอแซคลองอธิบายลักษณะของงานให้ฟังไอแซคเริ่มเผยว่าสายลับ CIA แอบรู้มาว่ามีใครบางคนกำลังวางแผนลอบสังหารประธานาธิบดีในอีก2 อาทิตย์ข้างหน้าดังนั้นเขาจึงอยากให้บ๊อบเดินทางไปวิเคราะห์สถานที่จริงว่าถ้าเขาเป็นผู้ก่อการร้ายคนนั้นเขาจะเลือกใช้ตำแหน่งใดและวิธีการใดในการลอบสังหารในครั้งนี้ไอแซคสารภาพว่าจริงอยู่ที่เขาสามารถไปจ้างสไนเปอร์คนอื่นๆให้มาช่วยงานนี้ได้แต่เนื่องจากสายข่าวแอบรู้มาว่าผู้ก่อการร้ายคนนี้วางแผนจะซุ่มยิงจากระยะไกลกว่า1ไมล์ดังนั้นเขาจึงคิดว่าไม่มีใครจะเชี่ยวชาญเรื่องนั้นได้ดีเท่ากับบ๊อบอีกแล้ว อย่างไรก็ตามบ๊อบปฏิเสธเสียงแข็งที่จะรับงาน เพราะหลังจากวันที่เขาถูกกองทัพหักหลังจนต้องสูญเสียเพื่อนรักไป เขาก็ไม่รู้สึกศรัทธาต่อภารกิจใดๆของประเทศอีกเลย แต่กระนั้นไอแซคก็ยังเชื่อว่าบ๊อบยังมีเลือดรักชาติอยู่ในตัว เพราะถ้าหากวันนี้เขาเลือกที่จะเพิกเฉยต่อภารกิจที่เขาสามารถช่วยได้ เขาอาจจะต้องกลับมาโทษตัวเองตลอดชีวิต ถ้าหากวันนั้นมันเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นจริงๆด้วยเหตุนี้เองบ๊อบจึงตัดสินใจรับงานนี้เพราะรู้สึกว่ามันคงไม่มีอะไรมากไปกว่าการวิเคราะห์มุมมองของผู้ก่อการร้าย เขาเริ่มหยิบสไนเปอร์คู่ใจออกมาเคาะสนิมให้ตัวเอง ก่อนจะพบความจริงว่าจิตวิญญาณการสังหารศัตรูจากระยะไกลมันไม่เคยจางหายไปจากตัวของเขาเลย หลังจากที่บอกลาเพื่อนรักเสร็จบ๊อบจึงเริ่มเดินทางไปยังเมืองฟิลาเดลเฟีย รัฐเพนซิลเวเนีย เพื่อวิเคราะห์สถานที่จริง เขาเริ่มใช้สัญชาตญาณของตัวเอง ผสมผสานกับสิ่งที่เขาถูกฝึกมาจากกองทัพ เพื่อมองหาจุดที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการสังหารผู้นำในครั้งนี้ให้เจอหลังจากที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจรวบรวมข้อมูลจนครบถ้วน บ๊อบจึงเดินทางมาส่งการบ้านกับไอแซค โดยอธิบายว่าในเมืองฟิลาเดลเฟีย มีอยู่จุดหนึ่งที่ยุทธศาสตร์สมบูรณ์แบบที่สุด ที่สามารถลอบสังหารผู้นำได้จากระยะเกิน 1.8 ไมล์ได้อย่างแม่นยำ บ๊อบเผยว่าถ้าเขาเป็นฆาตกร เขาจะเลือกใช้ปืนสไนเปอร์ปากลำกล้องใหญ่ เพราะจากระยะนี้จะต้องคำนวณทุกอย่าง ตั้งแต่แรงลม ความชื้น หรือแม้แต่การเคลื่อนไหวของเป้าหมาย เพื่อที่จะทำให้กระสุนที่ลั่นออกไปโดนเป้าหมายได้แบบนัดเดียวจอด แต่เมื่อบ๊อบหมดหน้าที่และกำลังจะเดินทางกลับ ไอแซคกลับรั้งเขาไว้ โดยขอร้องให้วันจริงบ๊อบอยู่ที่นั่นกับพวกเขาด้วย เพราะถึงแม้ตอนนี้เขาจะรู้แล้วว่าฆาตกรจะใช้วิธีการใด แต่มันก็ไม่ปลอดภัยเท่ากับบ๊อบอยู่ชี้เป้าให้พวกเขาในสถานที่จริง แม้จะผิดคาดไปหน่อย แต่สุดท้ายบ๊อบก็จำใจต้องทำตามคำร้องขอของไอแซคอย่างไม่มีทางเลือก ในวันจริงบ๊อบถูกเชิญให้ไปยืนสังเกตการณ์อยู่ริมหน้าต่างของตึกโทรมๆหลังหนึ่ง โดยข้างในคือศูนย์บัญชาการที่มีเจ้าหน้าที่หลายสิบคน คอยรับรายงานความเคลื่อนไหวทั้งหมดภายในงาน ส่วนจุดประสงค์ที่เมืองฟิลาเดลเฟียจัดงานนี้ขึ้น ก็เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้นักเรียกร้องสิทธิผู้โด่งดังอย่างอาร์คบิชอปจากแอฟริกา ได้ถกเถียงกับประธานาธิบดี เรื่องความเหลวแหลกทั้งหมดที่เกิดขึ้นในประเทศของตนทว่าในระหว่างที่รอให้ผู้นำเดินทางมาถึง บ๊อบก็เริ่มสังเกตเห็นสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลหลายอย่างภายในสถานที่จัดงาน โดยเฉพาะการที่พวกเขาผูกริบบิ้นไว้ใกล้ๆโพเดียม ที่มันจะเป็นเครื่องมือสำหรับใช้บอกแรงลมของฆาตกรเป็นอย่างดี และทันทีที่ขบวนของประธานาธิบดีเริ่มเข้าสู่เขตพื้นที่จัดงาน จู่ๆตำรวจพื้นที่นายหนึ่ง กลับถูกอนุญาตให้เดินเข้ามาภายในศูนย์บัญชาการอย่างไม่มีเหตุผล ถึงแม้สีหน้าท่าทางของเขาจะดูเป็นมิตรไร้พิษภัย แต่บ๊อบก็สังเกตว่าตำรวจนายนี้ทำตัวมีพิรุธจนสังเกตได้ เมื่อประธานาธิบดีเริ่มก้าวขึ้นสู่เวที ไอแซคจึงเริ่มสั่งการให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกนายเตรียมความพร้อมอย่างสุดกำลัง แต่เมื่อบ๊อบแจ้งว่าตอนนี้คือเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่จะเก็บฆาตกรก่อนที่มันจะลั่นไกจู่ๆเขากลับถูกตำรวจพยายามจะวิสามัญส่วนคนที่ถูกลอบสังหารในงานคืออาร์คบิชอปไม่ใช่ประธานาธิบดี ในขณะที่คนในงานกำลังวิ่งหนีตายกันระนาว ตำรวจก็เริ่มแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่คนอื่นๆว่าให้จับตายฆาตกรที่ลอบสังหารผู้นำเท่านั้น ในตอนนั้นเองที่เราจะได้พบกับ FBI มือใหม่อย่างนิกที่พยายามจะหยุดบ๊อบแต่กลับถูกตลบหลังจนถูกแย่งปืนกับกุญแจรถไป
I didn't shoot the president.
ขณะเดียวกันในตอนนี้ไอแซคได้เปลี่ยนศูนย์บัญชาการให้กลายเป็นห้องโล่งๆสำหรับใช้ลอบสังหารประธานาธิบดี และเราจะพบว่าสไนเปอร์ที่พวกเขานำมาจัดฉากในครั้งนี้ คือปืนประจำกายของบ๊อบที่พวกเขาได้ขโมยมาจากบ้านบนเนินเขาของบ๊อบนั่นเอง ตอนนี้มันชัดเจนแล้วว่าบ๊อบถูกป้ายสีให้เป็นฆาตกรทั้งที่เขาไม่ได้เป็นคนเหนี่ยวไกด้วยซ้ำแต่เรื่องการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ค่อยเอาไว้ทีหลัง เพราะตอนนี้ตำรวจทั้งเมืองกำลังไล่ล่าเขาอย่างอึกทึกในระหว่างทาง นอกจากบ๊อบจะต้องโฟกัสไปที่การหลบหนี เขายังถูกรบกวนจากอาการบาดเจ็บที่เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเขาจึงพยายามมองหาจุดที่สามารถซ่อนตัวได้ จนไปพบกับเครื่องล้างรถอัตโนมัติที่พอจะซื้อเวลาให้บ๊อบได้ครู่หนึ่ง ในขณะที่เครื่องล้างรถกำลังทำงาน บ๊อบจึงใช้เสี้ยววินาทีนี้รีบคว้าชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นจากรถของ FBI มารักษาตัว แต่ไม่นานนักพวกตำรวจก็ตามหาพิกัดของบ๊อบจนเจอ บ๊อบจึงรีบชิ่งหนีออกมาก่อน โดยไม่รู้เลยว่าสุดท้ายแล้วเขาจะไปลงเอยที่ไหน แต่หลังจากที่หลบหนีมาได้ระยะหนึ่ง จู่ๆรถของบ๊อบกลับถูกรถบรรทุกชนเข้าอย่างจังจนเสียหลัก ตอนแรกเขาคิดว่าเขาน่าจะจบเห่แล้ว แต่ยังก่อน เพราะบ๊อบรีบใส่เกียร์ถอยและเหยียบคันเร่งหนีจนมิด โดยไม่สนใจว่าสิ่งที่รออยู่ข้างหลังจะเป็นอะไรจนในที่สุดรถของบ๊อบก็ร่วงตกลงไปในแม่น้ำและค่อยๆจมลงสู่ก้นทะเลอย่างช้าๆทำให้เราต้องมาติดตามกันต่อว่า หลังจากนี้บ๊อบจะเอาชีวิตรอดออกมาต่อสู้กับเรื่องบัดซบที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ยังไง แต่ก่อนจะไปรับชมกันต่อ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดและกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องมุมมืดไว้ด้วยนะครับหลังจากเหตุการณ์ความวุ่นวายเมื่อสักครู่ ตำรวจและนักประดาน้ำก็เริ่มดำลงไปยังจุดที่รถของบ๊อบตกลงไป แต่พวกเขากลับไม่พบศพของบ๊อบอยู่ข้างในเลย ปรากฏว่าบ๊อบสามารถเอาชีวิตรอดออกมาจากรถคันนั้นได้ และได้ทำการแอบเกาะแพลำหนึ่งหนีไปแล้ว เจ้าหน้าที่ FBI จึงสั่งให้ทุกส่วนเริ่มปูพรมตามหา เพราะเชื่อว่าบ๊อบคงจะยังหนีไปไหนได้ไม่ไกลขณะเดียวกันบ๊อบเริ่มหนีขึ้นมาบนฝั่ง และเริ่มมองหารถสักคันที่น่าจะพอขโมยได้ แต่การเคลื่อนไหวทุกๆก้าวของเขามันกลับยากลำบากเหลือเกิน เพราะเห็นได้ชัดว่าการบาดเจ็บของบ๊อบมันไม่ได้ดีขึ้นเลยหลังจากที่พบรถยนต์เก่าๆคันหนึ่งบ๊อบจึงเริ่มใช้มันขับหนีออกไปจากเมือง พร้อมกับสังเกตว่าตอนนี้เขากำลังถูกเจ้าหน้าที่ตามล่าตัวแบบเต็มอัตราศึก สำนักข่าวทุกแห่งทั่วโลกเริ่มรายงานข่าวการลอบสังหารของบ๊อบกันอย่างครึกโครม แต่มีไม่กี่คนเท่านั้นที่จะรู้ว่าเรื่องทั้งหมดนี้คือการใส่ร้ายให้บ๊อบเป็นแพะรับบาปในขณะเดียวกัน FBI หน้าใหม่ที่เพิ่งบรรจุมาได้ 3 เดือนอย่างนิกก็กำลังถูกหัวหน้าตำหนิอย่างหนักเรื่องที่เขาปล่อยให้ฆาตกรหนีไปพร้อมกับรถและปืนของเจ้าหน้าที่ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องถูกส่งตัวไปให้หน่วยเหนือสอบสวน เพราะความผิดพลาดในครั้งนี้ทำให้องค์กร FBI ขายหน้าอย่างหนักแต่ถึงแม้จะถูกลงโทษนิกก็ยังสงสัยว่าทำไมตอนนั้นบ๊อบถึงตะโกนบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำแต่ข้อสังเกตนี้ไม่ได้ทำให้เพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่หัวหน้าฉุกคิดด้วยซ้ำเพราะทุกคนเห็นตรงกันว่าพวกคนร้ายก็พูดแบบนี้กันทั้งนั้นขณะเดียวกันบ๊อบที่กำลังจะเข้าไปซื้อชุดปฐมพยาบาลในร้านค้าข้างทางกลับถูกขวางไว้โดยข่าวด่วนที่เปิดเผยใบหน้าของเขาอย่างโจ่งครึ่มบ๊อบจึงทำการเดินไปตัดไฟของทางร้านให้มืดสนิทเพื่อที่เขาจะได้เข้าไปขอซื้ออุปกรณ์สัก 2-3 อย่างมาใช้รักษาตัวเองเมื่อได้มาแล้วบ๊อบจึงหอบสังขารตัวเองเดินเข้าไปในร้านซ่อมรถเก่าๆที่น่าจะไม่มีคนอยู่ก่อนที่เขาจะเริ่มใช้ทักษะการปฐมพยาบาลผสมผสานเข้ากับอุปกรณ์ที่เพิ่งได้มาเพื่อทำการรักษาตัวเองอย่างทุรนทุรายหลังจากที่การรักษาเบื้องต้นเสร็จสิ้นบ๊อบจึงทำการพรางตัวและเริ่มออกเดินทางต่อไปยังที่ไหนสักแห่งส่วนนิกได้ใช้เวลาทั้งคืนย้อนดูภาพเหตุการณ์ในวันนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะเขาไม่เชื่อว่าสไนเปอร์มือพการอย่างบ๊อบจะยิงพลาดเป้าไปไกลขนาดนี้ ในช่วงเช้าตรู่บ๊อบได้ขับรถมายังบ้านหลังหนึ่งในรัฐเคนตักกี้เพื่อมาขอความช่วยเหลือจากซาร่าแฟนของดอนนี่ที่ตอนนั้นเขาเคยบอกว่าเธอกำลังจะไปเรียนเป็นพยาบาลแต่ซาร่ากลับเผยว่าเธอไม่ได้ไปเรียนเป็นพยาบาลเพราะเธอเป็นคนกลัวเลือดดังนั้นเธอจึงแนะนำให้บ๊อบกลับไปเพราะเธอคงจะช่วยอะไรบ๊อบไม่ได้เห็นได้ชัดว่าซาร่าไม่ต้องการให้บ๊อบมาที่นี่เพราะถ้ามีคนเห็นทั้งคู่อยู่ด้วยกันตัวเธอเองก็อาจจะพลอยซวยไปด้วยแต่บ๊อบก็อ้อนวอนว่าตอนนี้เขาไม่เหลือคนที่ไว้ใจได้อีกแล้วพร้อมทั้งสัญญาว่าถ้าเขาพักฟื้นจนหายดีเขาจะรีบหนีไปจากที่นี่ทันทีในที่สุดซาร่าก็เริ่มใจอ่อนเพราะเห็นแก่ความเป็นเพื่อนสนิทของแฟนเก่าถึงแม้ที่ผ่านมาบ๊อบจะไม่เคยปรากฏตัวให้เธอเห็นเลยสักครั้งแต่เธอก็ได้รับดอกไม้ไว้อาลัยจากเขาทุกปีรวมไปถึงจดหมายขอโทษที่เขาส่งมาหาเธอด้วยเมื่อความหวาดระแวงของซาร่าเริ่มลดลงบ๊อบจึงขอร้องให้เธอไปซื้อสิ่งของตามรายการในกระดาษเพื่อมาผ่าตัดเอากระสุนออกให้เขาโดยบ๊อบแนะนำเธอว่าจะต้องซื้อทีละร้านเท่านั้นเพราะถ้าหากซื้อร้านเดียวรวดเดียวมันอาจจะทำให้เธอถูกตำรวจสงสัยได้ขณะเดียวกันนิกที่ใช้เวลาทั้งคืนไปกับการวิเคราะห์เหตุการณ์ในวันนั้นในที่สุดเขาก็ได้พบกับความไม่ชอบมาพากลหลายอย่างตั้งแต่คำให้การที่คลุมเครือของตำรวจท้องที่คนนั้นไปจนถึงความผิดพลาดที่ไม่น่าเกิดขึ้นได้กับคนอย่างบ๊อบนิกอธิบายให้เจนเพื่อนสนิทของเขาคนหนึ่งฟังว่าจ่าสิบเอกบ๊อบลีสแวกเกอร์คือสุดยอดสไนเปอร์ที่ไม่เคยยิงพลาดเป้าเลยสักครั้งตลอดชีวิตการรับราชการของเขาแต่ในวันที่เกิดเรื่องที่ทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบไปหมดแต่บ๊อบกลับยิงพลาดไปโดนอาร์คบิชอปที่ยืนห่างจากประธานาธิบดีถึง2ฟุตซึ่งเป็นไปได้ยากมากสำหรับสไนเปอร์ฝีมือดีอย่างบ๊อบ
Timmons was killed by a mugger in an alley last night.
In a conspiracy, all loose ends are trimmed.
ภาพตัดสลับมาที่บ้านของซาร่าในตอนนี้บ๊อบเริ่มอธิบายขั้นตอนการผ่าตัดให้เธอฟังอย่างละเอียดก่อนจะเริ่มใช้สารเคมีวางยาตัวเองจนสลบทันทีที่บ๊อบหมดสติซาร่าจึงเริ่มทำการผ่าตัดให้กับเขาอย่างระมัดระวังถึงแม้ว่านี่จะเป็นการผ่าตัดครั้งแรกในชีวิตของเธอแต่ทุกอย่างก็เสร็จสมบูรณ์ได้ในเวลาต่อมาในเช้าของวันรุ่งขึ้นนิกเริ่มเดินสำรวจไปตามสถานที่ต่างๆที่น่าจะใช้เป็นจุดซุ่มยิงอาร์คบิชอปได้เหมือนกับจุดที่บ๊อบถูกพบตัวในตอนแรกก็ยังไม่พบอะไรที่ผิดปกติจนกระทั่งนิกเริ่มสังเกตว่าที่พื้นบนหอระฆังของโบสถ์มันเหมือนมีใครบางคนเคยติดตั้งเครื่องมือขนาดใหญ่เอาไว้ก่อนหน้านี้ขณะเดียวกันบ๊อบที่เริ่มได้สติกลับมาหลังการผ่าตัดก็ได้รู้ข่าวร้ายจากซาร่าว่าหมาที่ฟาร์มของเขาถูกใครบางคนฆ่าตายโดยตำรวจสันนิษฐานว่ามันเป็นฝีมือของบ๊อบเองที่ทำแบบนั้นหัวใจของบ๊อบแตกสลายทันทีเมื่อได้ยินเรื่องนั้นเพราะหมาตัวนั้นคือเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาไม่ต่างจากดอนนี่ดังนั้นเขาจึงปฏิญาณตนว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาหายดีเขาจะกลับไปสะสางแค้นกับพวกมันทุกคนที่พรากทุกอย่างจากเขาไปที่ร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่นิกได้นำขนาดจากรูบนพื้นบนหอระฆังของโบสถ์มาขอข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญเรื่องปืนเพื่อสืบดูว่ามีปืนชนิดใดบ้างที่สามารถยิงไกลได้เกิน1ไมล์แต่ในระหว่างนั้นนิกยังเริ่มสังเกตว่ามีใครบางคนกำลังจับตามองเขาอยู่แต่เขาก็พยายามเพิกเฉยจนได้พบกับบางสิ่งที่ค่อนข้างน่าตกใจปรากฏว่าสิ่งที่ถูกติดตั้งบนหอระฆังมันคือปืนไรเฟิลที่สามารถควบคุมทิศทางได้จากระยะไกลนั่นหมายความว่าคนที่ยิงอาร์คบิชอปจริงๆอาจจะไม่ใช่บ๊อบแต่เป็นใครบางคนที่มีฝีมือพอๆกับบ๊อบและตั้งใจโยนขี้ให้บ๊อบเป็นคนรับกรรมแทนขณะเดียวกันดูเหมือนว่าอาการบาดเจ็บของบ๊อบจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับเพราะมีซาร่าคอยดูแลอย่างใกล้ชิดบ๊อบเริ่มถามเรื่องส่วนตัวของเธอเกี่ยวกับคนในใจแต่ซาร่าก็บอกไปตรงๆว่าตอนนี้เธอยังโสดหลังจากที่เปลี่ยนผ้าพันแผลเสร็จบ๊อบจึงกล่าวขอบคุณซาร่าไปด้วยความจริงใจ ก่อนจะเผยว่าตอนนี้เขาแข็งแรงพอที่จะทำงานต่อได้แล้ว ก่อนจะออกเดินทางซาร่าได้นำปืนของดอนนี่มามอบให้กับบ๊อบไปใช้งาน เพราะเธอเชื่อว่าถ้าตอนนี้ดอนนี่ยังอยู่ เขาก็คงจะทำแบบเดียวกันกับเธอ ความใจกว้างของซาร่าเริ่มทำให้บ๊อบซาบซึ้งใจจนเขาเริ่มโทษตัวเอง แต่ซาร่าก็ตบหน้าเตือนสติเข้าไปหนึ่งที ว่าการตายของดอนนี่ไม่ใช่ความผิดของบ๊อบ เพราะดอนนี่สมัครใจไปทำภารกิจที่นั่นเอง ในที่สุดบ๊อบก็หลุดพ้นจากความสำนึกผิดที่ติดตัวเขามาตลอด 3 ปี เพราะเขาได้รู้เลยว่าที่ผ่านมาซาร่าไม่เคยโกรธเขาเลย แต่เป็นตัวเขาเองต่างหากที่เอาแต่โทษตัวเองมาโดยตลอด หลังจากที่เคลียร์ใจกันเสร็จ บ๊อบจึงวานขอให้ซาร่าช่วยงานเขาเป็นครั้งสุดท้าย โดยแผนก็คือให้เธอแอบไปพบเจ้าหน้าที่นิกเพื่อกระซิบบอกเขาว่าเธอรู้ว่าตอนนี้บ๊อบอยู่ที่ไหน โดยโกหกไปว่าถ้าเขานำเอาเลขทะเบียนรถกับหมายเลขเครื่องในรูปไปค้นดู เขาก็จะได้คำตอบเอง ถึงแม้ในตอนแรกทุกอย่างจะดูราบรื่น แต่ตำรวจแถวนั้นที่เริ่มรู้สึกคุ้นหน้าบ๊อบจึงโผล่เข้ามาสั่งให้บ๊อบถอดหมวกออก และแสดงบัตรประจำตัวให้พวกเขาดู แต่เมื่อเห็นว่าบ๊อบไม่ทำตามคำสั่ง ตำรวจจึงเริ่มใช้กำลังเข้าจับกลุ่ม โดยไม่รู้เลยว่าบ๊อบมีฝีมือการต่อสู้ระยะประชิดที่เก่งกาจขนาดไหน ในเวลาต่อมา นิกได้แอบเข้าไปในห้องสืบค้นข้อมูลของเจ้าหน้าที่ระดับสูง เพื่อที่จะนำหมายเลขเครื่องยนต์ไปคีย์ดูว่าซาร่าพยายามจะบอกอะไรกับเขากันแน่ แต่ปรากฏว่าการจะเข้าไปดูข้อมูลของรถคันนี้ จะต้องใส่รหัสผ่านของเจ้าหน้าที่ระดับสูงก่อนเท่านั้น บ๊อบจึงไปขอร้องให้เจนที่เป็นเพื่อนสนิทช่วย เพราะเธอเป็นคนที่เข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเจ้าหน้าที่ในสำนักงานได้เกือบทุกคน อย่างไรก็ตาม เจนปฏิเสธ เพราะการทำแบบนั้นอาจจะทำให้นิกถูกไล่ออกหรืออาจจะแย่กว่า แต่นิกก็ยังคะยั้นคะยอจะทำเรื่องนั้นให้ได้ เพราะถึงยังไงเขาก็จะโดนไล่ออกจาก FBI อยู่แล้ว ในที่สุดเจนก็เริ่มใจอ่อนได้รับปากว่าจะยอมช่วย แต่สิ่งที่ทั้งสองคนไม่ทันระวังก็คือ ในตอนนี้ไอแซคได้รู้แล้วว่าคนที่พยายามจะเปิดโปงเรื่องนี้คือใคร ดังนั้นเขาจึงสั่งให้ลูกน้องรีบไปจับตัวนิกมาทันที ในวันรุ่งขึ้น ในขณะที่เจนกำลังบอกสิ่งที่เธอเพิ่งค้นเจอมาให้นิกฟัง ทันใดนั้นนิกก็ถูกผู้ไม่หวังดีจับตัวขึ้นไปบนรถตู้สีดำคันหนึ่ง ก่อนจะไปโผล่อีกทีที่ท่าเรือร้าง โดยมีเครื่องมือทรมานวางอยู่เต็มไปหมด ปรากฏว่าชายฉกรรจ์เหล่านี้คือคนของไอแซคที่ต้องการเค้นถามว่านิกรู้อะไรมาแล้วบ้าง แต่เมื่อเห็นว่านิกยังสืบไม่เจอตัวการใหญ่ พวกมันจึงกะจะทำให้นิกตาย โดยการจัดฉากว่านิกเลือกที่จะจบชีวิตตัวเอง ทว่าในขณะที่งานของพวกมันกำลังจะเสร็จ ทันใดนั้นกลับมีลูกกระสุนจากที่ไหนสักแห่ง วิ่งเข้ามาเจาะกะโหลกของพวกตัวร้ายไปทีละคน ความแม่นยำของชายคนนั้นเริ่มทำให้นิกกลัวว่าเขาจะโดนฆ่าไปด้วย แต่เปล่าเลย เพราะแท้จริงแล้วชายลึกลับคนนั้นคือบ๊อบที่วางแผนให้นิกถูกสงสัยและถูกคนของไอแซคจับตัวมา ในตอนแรกบ๊อบกะจะจับลูกน้องของไอแซคเป็นตัวประกันเพื่อที่จะเค้นถามความจริง แต่ว่าแผนของเขาคลาดเคลื่อนนิดหน่อย เพราะเขาจำเป็นต้องกำจัดพวกมันก่อนที่พวกมันจะฆ่านิก หลังจากที่ช่วยให้นิกได้เป็นอิสระ นิกจึงแนะนำให้บ๊อบไปหาทนายเก่งๆ มาช่วยให้เขาหลุดพ้นจากข้อกล่าวหา แต่บ๊อบกลับยืนกระต่ายขาเดียวว่าเขาจะยังใช้วิธีนี้ เพราะกฎหมายทำอะไรคนพวกนี้ไม่ได้ นอกจากจะต้องใช้กำลังจัดการเท่านั้น นอกจากนี้บ๊อบยังเตือนอีกว่าตอนนี้ขาข้างหนึ่งของนิกก้าวเข้าไปในหลุมศพแล้ว เพราะไอแซคจะคอยตามรังควานนิกไปจนกว่านิกจะตาย ดังนั้นทางเดียวที่นิกจะกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมได้ คือการร่วมมือกับเขาจัดการคนพวกนั้นไปด้วยกัน คืนนั้นหลังจากที่ไอแซคได้รู้แล้วว่าลูกน้องของเขาทำงานผิดพลาด จู่ๆลูกน้องคนสนิทของเขาก็เดินเข้ามาพร้อมกับเบาะแสบางอย่าง ว่าบ๊อบมักจะส่งดอกไม้ไปให้หญิงสาวคนหนึ่งทุกๆ ปี และเธอคนนี้มีชื่อว่าซาร่าอดีตภรรยาของดอนนี่ที่น่าจะเป็นคนที่ให้ความช่วยเหลือบ๊อบอยู่แน่นอน
What are you waiting for? Take the jet.
ในรุ่งสางของวันต่อมา บ๊อบกับนิกได้ขับรถเดินทางมายังรัฐเทนเนสซีเพื่อที่จะเข้าไปขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญเรื่องปืนคนหนึ่ง บ๊อบถามชายคนนั้นว่าเขาสามารถทำให้ลูกกระสุนที่ลั่นจากปืนกระบอกหนึ่งให้เหมือนกับยิงจากปืนอีกกระบอกหนึ่งได้หรือไม่ ก่อนจะได้คำตอบจากหนังสือเก่าๆเล่มหนึ่งที่ยืนยันว่าสามารถทำแบบนั้นได้ โดยการนำกระดาษมาห่อลูกกระสุนก่อนจะยิง ต่อมาบ๊อบได้หลอกถามชายคนนี้ว่า ในโลกนี้เขาพอจะรู้จักใครบ้าง ที่มีฝีมือพอจะยิงไกลเกิน1ไมล์ได้อย่างแม่นยำ ชายคนนี้จึงเล่าว่านอกจากบ๊อบลีสแวกเกอร์ที่กำลังถูกไล่ล่าอยู่ เขาก็เคยได้ยินมาว่ามีชายชาวรัสเซียอีกคน ที่ถูกขนานนามว่าเป็นปีศาจสไนเปอร์ที่ทางการตั้งค่าหัวไว้หลักล้านเหรียญ ถึงแม้ในช่วงหลังๆจะมีคนอ้างว่าเขาคนนั้นได้ตายไปแล้ว แต่ถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเคยเห็นศพของเขาเลย เมื่อได้ลองไตร่ตรองดูดีๆ ปรากฏว่าชายคนนั้นคือคนที่นั่งในรถเข็นที่คอยจดข้อมูลต่างๆที่บ๊อบพูดมาโดยตลอด ตาเฒ่าคนนี้จึงให้บทเรียนไปว่าโลกนี้ไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดเสมอไป เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดว่าเรารู้ทันโลก นั่นคือจุดเริ่มต้นของหายนะอย่างแท้จริง หลังจากที่ได้ชื่อของชายคนนั้นมา นิกจึงแอบโทรไปขอให้เจน ช่วยนำชื่อนี้ไปสืบต่ออย่างระมัดระวัง ส่วนไอแซคเองก็ได้รู้แล้วว่าแผนการของบ๊อบมันคืบหน้าไปไกลแล้ว ดังนั้นเขาจึงขอร้องให้มือปืนคนนั้น ช่วยงานเขาเป็นครั้งสุดท้ายโดยการรับบทเป็นเหยื่อให้ที
And what happens to the bait?
Hard to say.
ในคืนนั้นในที่สุดเจนก็ได้รู้ข้อมูลเชิงลึกของมือปืนที่ชื่อว่ามิเชล ว่าชายคนนี้มีบ้านอยู่ที่เวอร์จิเนีย ส่วนไอแซคเองก็เริ่มเดินหมากอย่างสุดกำลัง เพราะเขามี back เป็นถึงสวคนหนึ่ง ที่น่าจะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องวุ่นวายทั้งหมด ที่เวอร์จิเนียบ๊อบกับนิกเริ่มวางแผนกันว่าจะบุกเข้าไปจู่โจมมิเชลถึงในบ้าน โดยรู้ดีว่านี่เป็นแผนของไอแซคที่ต้องการจะหลอกล่อให้ทั้งคู่เข้าไปติดกับ โดยทั้งคู่ได้เดินไปซื้ออุปกรณ์ที่จำเป็นในซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อนำมาประดิษฐ์ขึ้นเป็นอาวุธต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระเบิดอานุภาพรุนแรง สไนเปอร์พรางตัว หรือแม้แต่การสอนให้นิกได้เรียนรู้วิธีเล็งเป้าจากระยะไกล เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว นิกจึงเริ่มรายงานตำแหน่งของลูกน้องมิเชลให้บ๊อบได้รู้อย่างละเอียด ก่อนที่บ๊อบจะเริ่มหลอกล่อพวกมันมากำจัดอย่างเงียบๆ แล้วเริ่มทำการวางกับดักทีละจุดทันที เมื่อระเบิดลูกแรกถูกติดตั้ง บ๊อบจึงเริ่มก้าวไปวางอีกลูกในจุดที่ 2 และในระหว่างทางเขาก็ทยอยเก็บลูกสมุนของมิเชลไปด้วย หลังจากที่ระเบิดถูกติดตั้งจนครบทุกจุด บ๊อบจึงจัดการลูกน้องคนสุดท้ายและบุกเข้าไปในบ้านทันที แต่ดูเหมือนว่ามิเชลจะรู้อยู่แล้วว่าบ๊อบจะมาที่นี่ เพราะเขาดูไม่ตื่นตระหนกเลยสักนิด ทั้งๆที่ชีวิตของเขาแขวนอยู่บนเส้นได้ บ๊อบใช้ปืนจ่อไปที่หัวของมิเชล เพื่อเค้นถามว่าตัวจริงของไอแซคคือใคร มิเชลจึงเริ่มเล่าให้ฟังแบบหมดเปลือกว่าก่อนวันเกิดเหตุไอแซคก็ไปเสนองานให้เขาทำเหมือนกัน แต่สิ่งที่ต่างกันคือไอแซคเลือกให้บ๊อบเป็นเหยื่อ ในขณะที่เขารับบทเป็นผู้ล่าในเงามืด ส่วนเหตุผลที่ไอแซคอยากกำจัดอาร์คบิชอปเป็นเพราะในวันนั้นเขากำลังจะมาเปิดโปงเรื่องความระยำทั้งหมดต่อประธานาธิบดี เพราะอาร์คบิชอปรู้มาว่าคนมีอำนาจในอเมริกา คือผู้อยู่เบื้องหลังคำสั่งสกปรกทั้งหมด ไล่ตั้งแต่การสนับสนุนอาวุธอานุภาพรุนแรงให้กับศัตรูไปจนถึงการสั่งให้ทหารตัวเองไปรับกรรมจากอาวุธพวกนั้น นอกจากนี้อาร์คบิชอปยังรู้ว่าผู้มีอำนาจในอเมริกาบางคนแอบเลี้ยงโจรให้ไปกราดยิงผู้บริสุทธิ์ในหมู่บ้านต่างๆ เพราะบริเวณนั้นมีบ่อน้ำมันขนาดมหาศาลที่สามารถกอบโกยผลประโยชน์ให้พวกพ้องได้เป็นหมื่นๆล้าน เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าเหตุการณ์เมื่อ 3 ปีที่แล้ว คือความตั้งใจของผู้มีอำนาจในอเมริกา ที่ต้องการจะกำจัดบ๊อบกับดอนนี่ออกไป ส่วนเหตุผลที่มิเชลกล้าเผยความจริงออกมา เป็นเพราะเขาเชื่อว่าคำโกหกไม่สามารถยื้อบ๊อบไว้ได้นานขนาดนี้ ทันทีที่มิเชลถูกกำจัด พวกทหารฝีมือดีที่ไอแซคส่งมา ก็เริ่มเรียงแถวกันเข้ามาโจมตีบ๊อบกันทีละคนสองคน แต่ไม่ว่าพวกมันจะมีฝีมือเก่งกาจมาจากไหน บ๊อบก็ไม่หวั่นใจ เพราะเขาได้แอบวางระเบิดเอาไว้ทุกจุดแล้ว ทันทีที่ระเบิดเริ่มทำงาน บ๊อบจึงกระโดดออกมาจากที่ซ่อน และพยายามยิงฝ่านักฆ่าของไอแซคออกไปอย่างดุเดือด แต่ถึงแม้จะสามารถกำจัดคนของไอแซคได้เป็นโขยง ทั้งคู่กลับต้องเผชิญหน้ากับเฮลิคอปเตอร์จู่โจมลำหนึ่งที่สาดกระสุนเข้ามาเหมือนตอนที่บ๊อบยังอยู่ในกองทัพ ดังนั้นเพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยอีกครั้ง บ๊อบจึงสั่งให้นิกรีบวิ่งไปรอที่ดงนา ส่วนเขาจะซื้อเวลาให้แล้วจะรีบตามไป เมื่อทั้งคู่กลับมาเจอกันอีกครั้ง บ๊อบจึงเริ่มมองหาวิธีจัดการเฮลิคอปเตอร์ลำนั้นอย่างรอบคอบ แต่เนื่องจากตอนนี้กระสุนของทั้งคู่ใกล้จะหมดแล้ว จึงเหลือเพียงวิธีเดียว คือหลอกล่อให้ฮอลำนั้นบินไปยังจุดที่ใกล้กับถังเชื้อเพลิงให้ได้มากที่สุด เมื่อนิกเริ่มออกวิ่ง บ๊อบจึงยิงเข้าไปที่ถังเชื้อเพลิง จนแรงของระเบิดทำให้ฮอลำนั้นได้รับความเสียหายไปด้วย ในที่สุดทั้งสองคนก็สามารถหลบหนีออกมาจากที่นั่นได้อย่างปลอดภัยทำให้สวที่เพิ่งรู้ข่าวหัวเสียอย่างหนักที่ไอแซคยังกำจัดเสี้ยนหนามของเขาออกไปไม่ได้สักทีบนทางด่วนของเมืองเมืองหนึ่ง นิกตั้งใจโทรไปหาหัวหน้า FBI เพื่อบอกว่าตอนนี้บ๊อบอยู่กับเขา และทั้งคู่จะยังไม่ไปมอบตัวจนกว่าจะเสร็จงาน แต่หลังจากที่วางสายไปได้ไม่นาน ไอแซคก็โทรมาที่มือถือของบ๊อบโดยตรง เพื่อขู่ว่าถ้าหากบ๊อบไม่ยอมมามอบตัว เขาก็จะไม่รับประกันความปลอดภัยต่อชีวิตของซาร่าเช่นกัน แต่แทนที่จะกังวล บ๊อบกลับวางแผนไว้เหนือชั้นกว่านั้น เพราะเขาได้แอบบันทึกเสียงคำสารภาพของมิเชลเอาไว้ พร้อมกับขู่ว่าถ้าหากซาร่าเป็นอะไรไป คลิปเสียงนี้จะถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกทันทีเมื่อบ๊อบกลายเป็นผู้ถือไพ่เหนือกว่า เขาจึงสั่งให้ไอแซคพาสวมาพบกับเขาที่หุบเขาแห่งหนึ่งเพื่อยื่นหมูยื่นแมว ถึงแม้ในตอนแรกไอแซคจะไม่ลดตัวไปเล่นด้วย แต่สุดท้ายเขาก็รีบเปลี่ยนใจ เมื่อบ๊อบเผยว่าเขารู้ว่าศพของผู้บริสุทธิ์ถูกคนของสวคนนั้นฝังเอาไว้ที่ไหน หลายชั่วโมงต่อมา ณ หุบเขาที่เต็มไปด้วยหิมะแห่งหนึ่ง ไอแซคได้พาตัวของซาร่ามาแลกกับหลักฐานของบ๊อบ โดยมีฮอของสวบินตามมาทีหลัง และพอนิกเริ่มปรากฏตัวออกมา มือปืนของไอแซคที่ซุ่มอยู่ก็ลั่นไกใส่เขาทันทีจนล้มลงแต่ไม่นานเสียงหัวเราะสะใจของพวกมันก็ถูกกลบโดยเสียงปืนอีกกระบอกหนึ่งที่ยิงมาจากที่ไหนสักแห่งบนหุบเขา และในขณะที่มือปืนของไอแซคอีกคนเริ่มมองหาว่ากระสุนลั่นมาจากทิศทางใดจู่ๆนี้ก็กลับมายืนได้อีกครั้งอย่างปาฏิหาริย์ทำให้ไอแซคกับสวหน้าถอดสีไปตามๆกันในขณะที่มือปืนคนที่สองกำลังจะเก็บงานนิกอีกครั้ง ทันใดนั้นกระสุนอีกนัดก็เจาะทะลุกะโหลกของมันอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นว่ามือปืนทุกคนถูกบ๊อบกำจัดจนเกลี้ยง ลูกน้องของไอแซคคนหนึ่ง จึงตะโกนขู่ว่าถ้าบ๊อบไม่โผล่หัวออกมา เขาก็จะสังหารซาร่าต่อหน้าต่อตาทุกคน แต่ถึงแม้ระยะยิงของบ๊อบจะอยู่ในตำแหน่งที่เสี่ยงและอันตราย แต่เขากลับสามารถยิงโดนมือของชายคนนั้นได้ ก่อนจะยิงซ้ำเข้าไปอีกนัด จนทำให้แขนของมันขาดทั้งยวง เมื่อเห็นว่าปลอดภัยบ๊อบจึงโผล่ออกมาจากที่ซ่อน และค่อยๆเดินเข้าไปหาไอแซคอย่างใจเย็นในขณะเดียวกัน FBI ได้รับจดหมายจากนิกที่ส่งมาบอกพิกัดตำแหน่งของสถานที่ที่พวกเขาอยู่ เพื่อตั้งใจให้ FBI นำกำลังไปที่นั่น เมื่อบ๊อบเดินทางมาถึง เขาจึงสั่งปลดอาวุธไอแซคกับสวรวมไปถึงนักบินที่ขับฮอคนนั้นด้วย แต่ในระหว่างนี้ซาร่ากลับแอบหยิบปืนขึ้นมากระหน่ำยิงใส่ลูกน้องของไอแซคจนตาย เพราะเธอโกรธแค้นที่ถูกมันล่วงเกินก่อนจะถูกจับตัวมาหลังจากที่บ๊อบพยายามเข้าไปปลอบใจเธอ สวคนนั้นจึงเริ่มกล่าวชื่นชมในฝีมือของบ๊อบ พร้อมกับยื่นข้อเสนอให้บ๊อบมาทำงานร่วมกับเขา แต่บ๊อบปฏิเสธทันทีเพราะไม่อยากร่วมงานกับฆาตกร เพราะสิ่งที่สวทำกับผู้บริสุทธิ์ที่แอฟริกา มันโหดเหี้ยมเสียจนเขาไม่คิดว่าผู้ชายคนนี้มีหัวใจอยู่จริงๆ ในขณะที่การปะทะฝีปากกำลังดำเนินไปอย่างเผ็ดร้อน ทันใดนั้นฮอของ FBI ก็เดินทางมาถึงพิกัดตำแหน่งที่นิกส่งไป แต่จู่ๆกลับเกิดเรื่องที่เหนือความคาดหมาย เพราะบ๊อบเริ่มจุดไฟเผาทำลายเทปเสียง ทั้งๆที่นั่นคือหลักฐานชิ้นเดียวที่สามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขาได้ ถึงแม้เหตุผลของบ๊อบจะฟังดูคลุมเครือ แต่คนอย่างบ๊อบไม่ได้โง่และย่อมมีไม้เด็ดรออยู่เสมอ ส่วนเหตุผลที่วันนี้เขายอมปล่อยไอแซคกับสวไป เป็นเพราะเขาอยากมอบตัวกับ FBI โดยขอให้มีการประชุมเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขาขึ้นทันที เมื่อถึงวันประชุม บ๊อบได้ถูกพาตัวเข้ามาพบกับคณะทำงานในกระทรวงความยุติธรรม โดยมีประธานเป็นรัฐมนตรีผู้ทรงเกียรติ ตรงหน้าของเขาคือปืนที่ถูกกล่าวหาว่าใช้ยิงอาร์คบิชอปพร้อมกับหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ยืนยันว่ากระสุนในร่างของอาร์คบิชอปมาจากปืนกระบอกนี้จริงๆ เมื่อประธานเปิดโอกาสให้บ๊อบได้แถลงข้อเท็จจริง บ๊อบจึงยอมรับว่านี่คือปืนประจำกายของเขา และเขาก็ไม่ปฏิเสธว่ามันอยู่ในที่เกิดเหตุในวันนั้น แต่ก่อนที่เขาจะอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้น บ๊อบได้ทำการบรรจุกระสุนและยกขึ้นมาเล็งใส่ทีละคน จนทำให้หัวใจของแต่ละคนแทบตกไปอยู่ที่ตาตุ่ม แต่ทันทีที่บ๊อบลั่นไกกระสุนกลับไม่ถูกลั่นออกมา ด้วยเหตุผลที่ว่าปืนทุกกระบอกของเขาจะถูกเขาถอดเข็มแทงชนวนทุกครั้งก่อนจะออกจากบ้าน ดังนั้นข้อกล่าวหาที่บอกว่าเขาใช้ปืนกระบอกนี้ยิงอาร์คบิชอปมันจึงเป็นไปไม่ได้เลย เมื่อความจริงปรากฏ ไอแซคจึงรีบอ้างว่าเขามีงานที่ต้องไปทำ และการประชุมนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขา แต่ดูเหมือนว่านิกจะมีหลักฐานสำคัญมานำเสนอต่อประธาน ที่สามารถมัดตัวไอแซคกับสวในข้อหาฆาตกรรมที่เกิดขึ้นกับผู้บริสุทธิ์ในแอฟริกาได้ แต่ถึงแม้จะมีหลักฐานชัดเจน ประธานกลับให้เหตุผลว่าการฆาตกรรมนี้เกิดขึ้นที่นอกประเทศ และคงจะเอาผิดใครไม่ได้ นั่นจะทำให้ไอแซครอดพ้นจากข้อกล่าวหาไปโดยปริยาย แถมยังมีหน้าเดินมาเยาะเย้ยบ๊อบก่อนจะเดินจากไปอย่างอารมณ์ดี เมื่อทุกอย่างไม่เป็นอย่างที่คิด ประธานจึงเดินมาปลอบใจว่าอย่างน้อย ในวันนี้บ๊อบก็สามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองได้ แต่เห็นได้ชัดว่าบ๊อบไม่ได้ดีใจต่อการเป็นอิสระของเขาเท่าไหร่ เพราะตราบใดที่เสือสองตัวยังไม่ถูกจับเข้ากรง พวกเหยื่อก็จะไม่มีวันรอดพ้นจากอันตราย ในคืนนั้น ในขณะที่ไอแซคกำลังดื่มฉลองอยู่ในบ้านของสวอย่างสนุกสนาน ทันใดนั้นศพของลูกน้องคนหนึ่ง ก็ร่วงตกลงมาตายต่อหน้าต่อตาทำให้ทุกคนรีบกระโดดหนีจากเก้าอี้กันกระเจิง แต่ในเสี้ยววินาทีไอแซคก็ถูกฆาตกรยิงตายต่อเป็นรายที่2ทำให้คนที่เหลือเริ่มตื่นตระหนกเพราะฆาตกรได้ตัดทางหลบหนีของพวกเขาทุกทาง ปรากฏว่าคนที่ลงมือก่อเหตุในครั้งนี้ คือบ๊อบที่ไม่พอใจต่อคำตัดสินในครั้งนี้ เพราะเขาคิดว่าในเมื่อกฎหมายทำอะไรคนพวกนี้ไม่ได้ มันก็เหลือแค่วิธีเดียว นั่นคือการส่งพวกมันไปรับกรรมในนรกแทน
I am a United States citizen.
เมื่อการแก้แค้นจบลง บ๊อบจึงรีบหนีออกไปจากที่เกิดเหตุ โดยวางเพลิงเพื่อทำลายหลักฐานทุกอย่าง จากนั้นเขาจึงรีบวิ่งไปขึ้นรถที่ซาร่าขับมารับ ก่อนจะเริ่มออกเดินทางไปกับเธอ โดยไม่สนใจว่าจุดหมายปลายทางจะต้องเจอกับอะไร ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ